สูญเสียไปขนาดเนี้ยกับสิ่งที่ได้มาตอนเนี้ย
หนูว่ามันคุ้มค่ะ
อืม
โอ้โหโคตรไม่คุ้มเลยอะตอนเนี้ยเอาจริง
ไม่
อ่ะฟังฟังกัน
คือ หนูว่ามันคุ้ม ถ้าเกิดว่าอนาคตเราเราโดนอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะแล้วมันทำให้เรากลับมารวมกันได้แบบจริงๆจริงๆสักทีแบบ ไม่ใช่แยกกันอย่างเงี้ย ถ้ามันทำให้เรารวมกันได้จริงๆหนูว่ามันยังไงก็คุ้ม
อืมไปตามให้หน่อยดิใครอยู่ออกมา
เนี่ย
ครับมาต่อ
ขอถามคำถามเดียวกับบอสเมื่อวานเลย
ว่าไงพี่
พอหรือยัง
ถ้าของผมนะผมว่าตอนเนี้ยควรพอกันครับเราควรคุยกันก่อนนะพี่
คนอื่นว่าไง
เหมือนเราเริ่มกระจายแล้วครับตอนเนี้ย
ในมุมของหนู เรายังไม่เป็นก้อนเดียวกันเลยอะหนูมองว่าเราควรโดนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเป็นก้อนเดียวกันนะ
อยากคิดเหมือนยูนะครับ
อืม
เหมือนกัน แต่เราจะพูดเลย
คนอื่นว่าไง
ตราบใดที่ฟังและไม่มีข้อแบบ ข้อเสนออื่นสมมติว่าผมสั่งให้เอาแล้วอะและไม่มีข้อแย้งอื่นแล้วอะอันนั้นแหละครับถึงจะพอ
ในมุมสามัคคีก็คือยังไม่พอ ขอถามอีกอย่างหนึ่ง สูญเสียพอหรือยัง สูญเสียไปขนาดเนี้ยกับสิ่งที่ได้มาตอนเนี้ย
หนูว่ามันคุ้มค่ะ
โอ้โหโคตรไม่คุ้มเลยอะตอนเนี้ยเอาจริง
ไม่
อ่ะฟังฟังกัน
คือ หนูว่ามันคุ้ม ถ้าเกิดว่าอนาคตเราเราโดนอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะแล้วมันทำให้เรากลับมารวมกันได้แบบจริงๆจริงๆสักทีแบบ ไม่ใช่แยกกันอย่างเงี้ย ถ้ามันทำให้เรารวมกันได้จริงๆหนูว่ามันยังไงก็คุ้ม ต่อให้อาวุธหายกี่ชิ้นหนูหนูว่ามันก็คุ้มอยู่ดี
จริงครับ
แล้วถ้าสุดท้ายมันรวมไม่ได้อะ
รวมไม่ได้
ใช่แต่ตอนเนี้ยที่ที่
ทำใจ
ถ้ามันรวมไม่ได้ก็ลองถามตัวเองกันดูสิว่าทำไมถึงรวมไม่ได้
ที่ผม ที่ผมบอกเมื่อกี้ตอนเนี้ยเริ่มเห็นเราแตกจากที่จากจะรวมได้ครับตอนนี้เหมือนแตกแล้วอ่ะ
มันแตกเพราะว่ามีคนอาวุธหาย แล้วพวกพี่ก็น่าจะเก่งกันอยู่กลัวอาวุธหายถ้าให้พูดตรงๆเลยนะ พูดโดยรวมเลยนะพวกพี่ก็กลัวอาวุธหายกัน แค่นั้นเองครับเลยมันไม่รวมเป็นหนึ่ง
ถ้าจะบอกว่าพวกพี่ไม่ใช่พี่แล้วหนึ่งเพราะพี่
ไม่ใช่เหมือนกันครับ
เชื่อว่าถ้าพี่หาย
บอกเลย
ไม่ไม่ไม่แค่แค่
ทุกคนโถมอยู่ทุกคนโถมอยู่
เข้าใจเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจแค่แค่อธิบายฟังที่แบบเรายังไม่เป็นหนึ่งตอนเนี้ย
อ่ะ
ลองมองให้ขาดดู
คือที่กลัวตอนเนี้ยคือกลัวแค่ว่ามันจะแตกไปมากกว่าเดิมจะไม่รวมอ่ะ
อีกคำถามหนึ่ง
ไม่ได้กลัวเรื่องอาวุธเลย
ไม่ได้กลับมา
อีกคำถามหนึ่งยังสนุกกันอยู่ไหม
ผมสนุก
สนุกค่ะ สนุกนะ
ผมเล่นได้เรื่อยๆเลย
ผมเป็นห่วงครับ
อืม
ถ้า
อันนี้สำคัญสุดนะสำคัญสุดเลยนะ
ครับพี่หา
สำคัญสุดเลยใครใครไม่โอเคกับการแบบเสียของไปมากกว่านี้ต้องบอกเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้องพูดนะเราต้องคุยกันนะ
อันเนี้ย
ต้องบอกเลย
พูดเลยพูดเลยใคร
อ่ะไหนๆมีเวลาแล้วเดี๋ยว
ครับ
พูดกันเสร็จแล้วจะบอก message จากบอส
บอสกำลังมาที่นี่นะฮะ
ใช่
อืม
คืออยากจะบอกว่าเรามองกลับไปนิดนึง ถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วค่อยเดินกลับเข้าไปใหม่ไหม นี่คือความคิดของผมนะ
ใช่ผมอยากให้ทำอย่างนั้นครับ
ฟังนะ
เอาให้พอหอมปากหอมคอพี่
จีเนล
เราไม่ได้จะเล่นกับเขาวันนี้วันสุดท้าย เราไม่ได้จะเล่นกับเขาไฟต์นี้ไฟต์สุดท้าย วันนี้เราแพ้ไม่ได้หมายความว่าวันหน้าเราจะแพ้อีก แต่ตอนเนี้ยยอมรับกันไหมอะว่าเราแพ้เขาจริง
คืออาจจะไม่ต้องจบ story ก็ได้แค่อยากจะแบบให้เรามาคุยกันก่อนครับ ที่ความหมายของผมอะ
ๆอืม
เพราะกลัวมันแตกไปมากกว่านี้ครับ
พี่ พี่พูดเลยนะ คุยกันทุกรอบแล้วก็เหมือนเดิมทุกรอบ
อืม
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
อันนี้ผมเห็นด้วย
รูปเดิม
ใช่ครับ
ไม่มีใครที่จะฟังหนึ่งเดียวเลย คนที่พูด คนที่วางแผนทำไมเราไม่ฟังคนนั้น ทุกคนต้องมีข้อแสดงขึ้นมาว่าไปทำอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิทุกคนมันเลยแตกแยก เก็ตลมปะ
นั่นแหละครับที่ผมจะสื่อนั่นแหละ
อืม
พี่นัวเนียอย่างหนึ่งคือ หลาย ๆ คนยังไม่เชื่อมั่นในเหนือ
เพราะอะไรครับ
เอาถามตรงนี้เลยดิ เอาใครไม่เชื่อมั่นอ่ะอ่ะ
ยกเลย
พูดเลย
แสดงความจริงใจ
เปิดอก คุยกันเลยอันเนี้ยอ่ะ
อ่า
ง่ายๆเลย
เอาแบบนี้
ขอความจริงใจอะมีแค่เนี้ย
กูพูดแบบนี้แล้วกันกูพูดกูพูดแบบนี้แล้วกัน
แค่ความจริงใจอะ
กัปตันเรือมึง เขาจะไม่ถามกะลาสีเว้ยว่าต้องไปซ้ายหรือขวาเว้ย
ไอสัตว์ลงเรือเดียวกันแล้วนะ
เออเพราะฉะนั้นน่ะ
ใส่เสื้อสีเดียวกันนะเฮ้ย
บอสสวัสดีครับ
ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมจะพูดเรื่องนี้อย่างหนึ่งนะ ขออนุญาตพูด ตรงนี้เวลานี้ด้วย ไม่มีคำว่าเจนเก่าและเจนใหม่ ทุกคนแม่งใส่เสื้อสีเดียวกัน ทุกคนอยู่ในแก๊งเดียวกัน รวมกันเป็นหนึ่งแค่นั้น ไม่มีคำว่าเจนเก่าและเจนใหม่นะ และอย่าให้ผมได้ยินนะ พูดว่าเจนเก่าอย่างนู้นเจนใหม่อย่างนี้ ไม่มีนะ
อันนี้มึงเดือดช่องแชทละ
เข้าใจนะครับทุกคน
อันนี้มึงเดือดช่องแชทละ
ใครมีส้มตำบ้างขอหน่อยดิ
นี่ไง
พี่ผมพี่
ใครมีความคิดที่ดี
สี่แปดเก้า
ตอนนี้ทุกคนฟังมึงหมดเว้ยเหนือกูฟังมึงเว้ยจริงๆ
มันมันมีคนที่ไม่ฟังด้วยไงพี่ประเด็นน่ะแต่ผมไม่รู้หรอก
มึงสั่งอะไร
ใครพูด
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ถ้าเหนือเห็นเนี่ยพูดเลย จี้ได้เลย
อืม
ตอนนี้นะผมจะบอกให้นะ บางทีเนี่ยเราอยากจะแสดงความคิดเห็นของของเราอะแต่บางที timing มันไม่ได้เข้าใจปะบางจังหวะเราอยากจะพูดอะบางทีแบบเราเก็บความคิดนั้นไว้ก่อนอะคือแบบอย่างน้อยคือฟังเหนือก่อน อันนี้แบบเห็นเหนือพูดเดี๋ยวเราไปอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างงี้อย่างงี้ปุ๊บคือเราพูดไปอะคนอีกสิบเก้าคนอะแม่งสับสนหมดตกลงกูต้องเอาไงวะ
ใช่เพราะฉะนั้นฟังเหนือพอฟังเหนือเหนือสั่งอะไรแค่นั้น
คือแบบ ฟัง ขอแค่ฟังอะความคิดตัวเองอะค่อยมาพูดหลังจากที่แม่งทุกอย่างมันจบแล้วอะตอนนี้คือแบบเอาทางเดียวกันก่อนแค่นั้นเลย ขอแค่รวมใจกันได้อะ
เก้าตัว
สี่แปดเก้านะพี่
อินโลหน่อย
คือบางทีมันอาจจะออกมาจากรีอาค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเหนือบอกรีอามาแล้วก็จะกระจายให้ในดักแชทหรือในอะไรก็แล้วแต่
นี่ไง
นั่นแหละครับที่ย้ำตลอดอ่ะอยากให้ฟังเหนือครับ เชื่อใจแค่นั้นเลย
ทุกรอบ
แค่เหนือ
ทุกรอบ
รอบอะแล้วก็เรื่องแบบ
เหมือนเดิมทุก
เรื่องแบบ อย่างเช่นแบบอ่านดักแค่หน่อยพออ่านปุ๊บอ่านรวมนั้นก็แบบไปไหนกันก็ไม่รู้ผมก็แบบ
นี่แหละนี่แหละ รอบเนี้ยขอนะครับ ขอจริงจังเลยเหนือยังไงเราอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องไปถามเหนือไม่ต้องไปอะไร เชื่อมั่นแค่นั้นอ่ะ แค่อยากให้ฟังเหนือครับ ตอนระหว่างไฟท์ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ ครับผมพี่เอด้าอ่ะพี่
เราเราก็ตอนตอนเนี้ยเราขาดอย่างหนึ่งคือ เราไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับใครพี่ สมมติว่าตอนเนี้ยเอ่อเหนือไปทำตรงนี้ใช่ไหม อีกคนบอกว่าให้มาตรงนี้ เอ๊ะเราจะฟังคนนี้หรือคนนั้นบอกจะให้ไปตรงนั้น ก็เลยไม่รู้ว่าหลักๆอ่ะ เราจะไปตรงไหนดีหรือฟังใครอ่ะพี่ ถ้าถ้าเกิดเป็นเหนือก็คือแบบจะให้เหนือไปเลยอ่ะทางฝั่งรีอาไปเลย
ถ้าเป็นในกรณีเหนือใช่ไหมถ้าในเหนือหายไปพร้อมกับรีอาแล้วรีอาเป็นคนพิมพ์ดักแชทอันนี้แปลว่าเหนือสั่งให้รีอาเป็นคนพิมพ์
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเหนือตายหรือรีอาสลบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดอะ
ก็จะเป็นที่หม่องกับกะหล่ำถูกไหม
อืม
ปล่อยมุกไปตอนนี้จะโดนกระทืบไหม
ตอนเนี้ย ทุกคนนะต้องมีสติก่อนตอนนี้แบบอารมณ์นำหมดเลยอะแบบ
ใช่ อันนี้จะบอกว่าอีกอย่างหนึงนะ
เออคือเรื่องจริงขอขออนุญาตพูดค่ะขออนุญาตพูดเรื่องเนี้ยพี่เป็นห่วงทุกคนเลย พี่สนุกกับการที่เรามีเรื่องราวณตอนนี้อยู่ พี่เล่นสนุกมาก แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เริ่มไม่สนุกแล้วคือความรู้สึก พี่รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มเอาอารมณ์นำพี่เข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราสั่งหรือพูดได้ แต่อย่างน้อยณตอนนี้เราตำหนิอะไรกันไปอ่ะ พี่ว่าเราค่อยตำหนิหลังจากที่เรื่องราวมันจบแล้วแล้วก็อะไรที่เราไม่พอใจ ค่อยๆพูด อย่าตะคอก อย่าเสียงดัง ค่อยๆพูดกัน อย่าเอาอารมณ์นำค่ะ เล่นให้สนุก
อืมมีสติ
ทุกคนทุกคนเดือดกันหมดอะผมก็เดือดแต่คือแบบอย่าลืมว่าแบบ เราอยู่ด้วยกันอะยี่สิบคนอะเดือดคนนึงก็พาเดือดกันหมดอะพอเดือดกันหมดก็พังกันหมดอะใจเย็นแค่นั้นแหละ
นี่แหละ
อ่านี่ขอพูดนิดนึง เมื่อกี้อันนี้พี่พูดในแง่ที่บอกว่าดูจาก ข้างนอกกันแล้วกัน บางคนน่ะเข้าใจว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ฟังเหนือนะ แต่คืออยากเสนออะ คือคือถ้าเกิดมีใครบางคนที่เป็นแบบนั้นแล้ว แล้วโดนด่าว่าไม่ฟังอ่ะ ก็ไม่ต้องท้อนะเว้ย คือคือให้คิดว่าก็แค่เสนอได้แต่ว่า
ชื่อเพื่อนจนแขจะหลุดแล้ว
ทำตามไปก่อนมันจะได้ไม่สับสน
อืม
นั่นแหละ
แต่หนูมองว่าทุกคนไม่ใช่ไม่ฟังเหนือนะคะแต่บางทีแบบไม่ได้ยินหรือแบบยังไปณจุดจุดนั้นไม่ได้อะนึกออกไหมหนูว่าทุกคนในเนี้ยฟังหมดอะครับ
ใช่
แต่มันยังแบบทำนะตอนนั้นเลยไม่ได้อะครับ แค่นั้นเลย
แล้วผมรู้สึกว่า
ว่าเราอาจจะกระจายข่าวกันไม่มากพอป่ะ
มันเกิดจากการที่เราใช้ dark chat น้อยชิบหายเลยผมไม่ค่อยได้ยินเสียง dark chat เลยนอกจากจะรวมรวมพอจะรวมก็
ถูก
dark chat ที่ยิงกับ dark chat อะพิมพ์ไปเหอะปวดขี้ก็พิมพ์ไปเหอะ ใช้ให้มันบ่อยๆหน่อยเถอะจริงๆ เออ
แล้วก็
ใช้น้อยเกิน
รบกวนพิมพ์ชื่อต่อท้ายให้ด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าใครเป็นคนสั่งใครแยกไปตรงไหน
อ้าวสลีป
ใช่ครับ
เข้าคุกเหรอ่ะ
อ้าว
ใช่ เพราะว่าจะอุ้มเมื่อกี้ตำรวจจับ
เอ่อโดนล็อกมือโดนล็อกมือลำลำช่วยเราไม่ทัน
อืม
อืม
ใช่ใช่ลำช่วยแล้ว
ไม่เป็นไร ใคร
ไม่ทัน
ใครเครียดใครอะไรปล่อยมันออกไปก่อนก็เล่นให้สนุก
สู้
ยังสนุกกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมถามก่อน ถ้าสนุกก็ลุย คำถามคือการที่เราแพ้ ไม่ได้แปลว่าเราสู้เขาไม่ได้นะ เราสู้เขาได้ แต่ ลองมองไปดิว่า ยี่สิบคนที่ยืนตรงนั้นน่ะ เขา เขาแก๊งจริง ๆ แค่เราชนะแค่ไฟต์เดียวหรือสองไฟต์เนี่ย แปลว่าเราก็เก่งแล้วล่ะสำหรับผมนะ อืม คือเขายี่สิบเต็มเราผู้หญิงแทบจะครึ่งหนึ่ง แต่บางไฟท์ที่เราชนะเขาอ่ะ ก็ เราก็เจ๋งแล้วอะแต่สุดท้ายแล้ว อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจเลย ผมพร้อมที่จะเล่นตามทุกคน แต่ผมแค่รู้สึกว่า ตอนเนี้ยสูญเสียไม่พอจริงๆหรอ
หนึ่งนาทีเฮ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเสียงตัด
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเสียงมันตัดค่อยว่ากัน
อืม